RAKGAME นะครับวันนี้จะมานำเสนอเครื่อง PS4 Pro บอร์ด เจ็ดสองหนึ่งแปด บี นะครับที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ จะมีด้วยกัน สิ่งที่รับจะมีตัวเครื่อง PS4 Pro บอร์ด เจ็ดสองหนึ่งแปด นะครับ จอยแท้สีดำสองตัวนะครับ แล้วก็แผ่นเกมที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ มี FIFA ยี่สิบ นะครับ Monster Hunter World นะครับ แล้วก็ Street Fighter ห้า นะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบระบบเครื่องเบื้องต้นนะครับ ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ในเครื่องไม่มี ไอ ดี ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องไปสมัคร ไอ ดี เพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบระบบเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกขอทดสอบระบบจอยก่อนนะครับ ทดสอบอนาล็อกขวานะครับ อนาล็อกซ้ายนะครับ ก็ปุ่ม O ปุ่มสี่เหลี่ยม ปุ่มสามเหลี่ยม ปุ่ม แอล หนึ่ง ปุ่ม อาร์ หนึ่ง ก็ แอล สอง แอล สอง สามเหลี่ยม R แอล สาม อาร์ สาม โอเค ปุ่ม อาร์ สอง โอเค อ่า ปุ่มแชร์ อ่า แล้วก็ปุ่ม option โอเค เรียบร้อยนะครับ จอยตัวแรกใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้ง touchpad อะไรใช้ได้ปกตินะครับ โอเค ต่อไปเป็นการทดสอบจอยตัวที่สองนะครับ นี่นะครับ จอยตัวที่สองนะครับ ทดสอบจอยตัวที่สองนะครับ อ่า อนาล็อกขวา อนาล็อกซ้าย D-pad ปุ่ม O ปุ่มสี่เหลี่ยม ปุ่มสามเหลี่ยม แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง ก็ทัชแพด แอล สาม อาร์ สาม ปุ่มแชร์ แล้วก็ปุ่ม option K ปุ่ม X เรียบร้อยนะครับ จอที่สองใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบระ ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ทดสอบการต่ออินเทอร์เน็ตนะครับของเครื่องนะครับ อันนี้ทดสอบผ่านทางสายแลนนะครับ ใช้ง่ายปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบผ่านทาง Wi-Fi นะครับ ทดสอบผ่านทาง Wi-Fi นะครับ โอเค Wi-Fi ค้นหาได้ปกตินะครับ ขึ้นได้ปกตินะครับ ใครสนใจซื้อเครื่องเกม พี เอส สี่ PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ หรือใครจะขาย พี เอส สี่ PS5 Nintendo Switch แผ่นเกมทั้งคือ แผ่นเกมติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ อ่า พี เอส สี่ พี เอส สี่ เครื่องใน พี เอส สี่ ท่านใดมีปัญหาเรื่องพัดลมดำ พัดลมของตัวเครื่องดังนะครับ เสียงการทำงานของเครื่องดังนะครับ และติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะคะร้าน RAKGAME รับลงซิลิโคนใหม่นะครับและทำความสะอาดภายในเครื่องนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบระบบอ่านอ่านแผ่นของเครื่องนะครับแผ่นที่ใช้ทดสอบจะเป็นฟีฟ่ายี่สิบนะครับ สินค้าตอนนี้มีการรับประกัน ภายใน สี่ วันนับแต่นับตั้งแต่วันที่ลูกค้าได้รับเครื่องนะครับโดยสินค้า จะต้องไม่เกิด การแตกหัก แตกหักหล่น หรือ น้ำ น้ำเข้าไฟ น้ำเข้านะครับอันไม่ได้เกิดจากตัวระบบของเครื่องนะครับเรารับประกันให้สิบสี่วันนะครับ เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาของความยาวของภายในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเกมอื่นให้แทนนะครับเพราะเนื่องจากว่าเกมนี้ต้องใช้เวลาในการลงข้อมูลสักพักหนึ่งครับ ใช้ Street Fighter ห้า ทดสอบแทนนะครับ โอเค เครื่องอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ ผมจึงทดสอบการเล่นให้ดูนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวสิ่งรีวิวเครื่อง PS4 Pro บอร์ด เจ็ดสองหนึ่งแปด บี นะครับ ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ อ่า ใครสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ทั้งเครื่องทั้งแผ่นติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ PS4 Pro เครื่องนี้ได้ทำการลงซิลิโคนและทำความสะอาดภายในเครื่องใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องพัดลมดังนะนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องพัดลมดังนะครับ <coughs> อันนี้เป็นการทดสอบระบบเครื่อง PS4 Pro บอร์ด เจ็ดสองหนึ่งแปด นะครับ เกมที่ใช้ทดสอบคือ Street Fighter ห้า นะครับ เป็นการทดสอบในในเบื้องต้นนะครับ อันนี้ติด พี เอส เอ็น นะครับ เนื่องจากในเครื่องไม่มีรหัส ไอ ดี ให้นะครับ โอเค ใช้ง่ายปกตินะครับ ทุกระบบนะครับ เครื่องอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณที่อุดหนุนร้านRAKGAMEนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ